จริงๆอูนเป็นคนที่ไม่เคยเจอผีแบบผีที่เขาว่ากันอะแบบว่า
อืม
เหมือนมีคนบอกว่ามีผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนั้นหรืออะไรแบบเนี้ย
อืมแฮ่แฮ่อะไรอย่างเงี้ยโทษนะ
แฮ่ๆอะไรเงี้ยไม่เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยอะอูนเป็นคนไม่ดูหนังผีแล้วก็ไม่ไม่ฟังเรื่องผีนี่คือนี่คืออูนไม่เคยฟังรายการนี้เลย
อ่า
อุ้ยอุ้ยเบาๆก็ได้
เพราะว่าอูนกลัว
มันมัน มันเจ็บ
ไม่แต่ว่า
เข้าใจเข้าใจ
อ๋อเธอ
แต่ว่าน้องๆ
เข้าใจ
กลัว
น้องๆในทีมทุกคนน่ะติดมากแบบเหมือนชอบ
อืม อืม
อ๋อ
ฟังมากๆอะไรเงี้ย
รู้จักแต่ไม่ฟัง
ใช่รู้จักแล้วก็
โอเคโอเค
ยังดีเนาะ
เธอ
ฉันต้อง protect เพื่อนฉัน
ที่เป็นพี่แนนคืออุ่นนอนไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้
ค่ะ คนกลัวมันกลัวจริงๆเข้าใจ
เออเข้าใจ
ใช่คือคือจะว่าเราไม่กลัวไม่ถูกเราแค่เราแค่ไม่กล้าพอที่จะฟังอะไรเงี้ย
อืมอืม
น่า
แล้วก็กลัวจะปรุงแต่ง
อืม อืม
ก็เลยเหมือนแบบอาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นก็เลยไม่เคยเห็นอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นคนที่มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า
อ่า
เราทุกคนเกิดมา เราก็ surrounded ด้วยสิ่งที่เรามองไม่เห็นเยอะ
อืม
อืม
อาจจะเป็นแบบเหมือนที่เขาเรียกกันว่ามีองค์หรือว่ามีคนคุ้มครองหรือว่ามีคนช่วยเราอยู่อะไรเงี้ยหรือว่ามีคนที่ไม่ชอบเราแต่เราแค่มองไม่เห็นเขา
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็เนี่ยรู้สึกว่า เหมือนทุกๆประมาณตีสามตีสี่อูนเป็นคนนอนเช้าใช่ไหมคะแบบ
ค่ะ
ค่ะ
นอนประมาณแบบเจ็ดโมงแปดโมงเช้าอะไรเงี้ย ประมาณตีสามตีสี่อ่ะ อูนจะแบบลื่นที่สุดในเวลานั้นในการทำงานอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วคือที่บ้านอ่ะมันจะมีเหมือนเป็นบันไดเนาะ คือบันไดที่บ้านเนี่ยมันเป็นกระจกซ้อนกระจกซ้อนกระจกลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าเวลา หันไปข้างหลังหรือว่าอะไรเงี้ย อูนจะรู้สึกถึง energy บางอย่าง
ใต้บันไดนั้นเหรอคะ
ตรงบันไดค่ะ คือ
อ่า
อ๋อ
บริเวณบันได
อ่า
ซึ่งเคยไปบ้านเราแล้วเราเคยไปถ่ายเคหสถานก็จะรู้ว่า
อ่าเขาเข้าใจเข้าใจ ห้องห้องปรุงยาของเธอใช่ไหม
ไม่ มันเป็นโซนบันไดทั้งหมดเลยอะ
อ่า
แบบรู้สึกว่าเขาเดินไปเดินมาอยู่แถวๆนั้น แต่ว่าไม่เห็นเป็น
อืม
คือเราตาเนื้อเราไม่เห็นอะ
ค่ะ
อืม
แต่เราแค่รู้สึกว่า น่าจะมีเหมือนที่เราคิดได้ ไม่น่าจะเพราะเราเก่งอะอะใช้คำนี้ละกัน หรืออาจจะเป็น mechanism ของเราเองในการ ไม่อยากให้มันมาเป็นของตัวเองคือแบบว่า มันต้องมีคนช่วยให้เราปิ๊งได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
อืมอืม
หรือว่าบางทีมันมีปัญหาอะไรบางอย่างค่ะพี่แนนพี่เจมคือแบบมันมีปัญหาที่ใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่ามันก็จะมีอะไรบางอย่างมาสะกิดให้เรารู้สึกก่อนว่าแบบ ทำแบบนี้สิ อย่าลืมอันนี้
อืม
อ๋อมีทรายบางอย่างเหรอเป็นความรู้สึกเป็น
อื ม
ซึ่งไม่ได้เกิดจากแบบสติปัญญาของเราเอง
เซนส์
หนูว่าหนูไม่ได้มีสติปัญญาขนาดนั้นอะ
อะไรขนาดนั้น
อ่าอ่าอ่ามัน feel เขา
จริงๆคือคือ คือมันมัน เออมันอาจจะเป็นเพราะเราเราเป็นคนแบบนี้ด้วยที่แบบไม่ค่อยไม่ค่อย เอ็นดูตัวเองเท่าไหร่ใช้คำนี้ละกัน
อืม
ก็ เวลามีอะไรก็จะแบบความดีความชอบก็จะยกให้
อืมอืม
บาง
อะไรเงี้ย
อืม
อย่าง
ใช่ใช่แล้วก็ก่อนนอนเพื่อความสบายใจของเราเราก็จะเดินไปหลายคนถามว่ามูยังไงใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
อ้วนเป็นคนไม่ได้แบบถวายน้ำพระอะไรเงี้ยแต่ที่บ้านจะมีพระพุทธรูป แล้วก็มีรูปปั้นของเทพต่างๆที่แบบเหมือนอาจจะแบบบริจาคมาแล้วก็มาไว้ที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม อืม ค่ะ
ก็ก่อนนอนก็จะแบบ หนูไม่รู้ว่าใครช่วยหนูนะคะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าแบบได้ยินสิ่งนี้อยู่หรือว่าสิ่งที่หนูทำอยู่มันดีต่อใครก็ตามหนูก็แบ่งให้อะไรเงี้ย
อื
อื
ก็แบบ
ม
ม
ก็คือทำให้ด้วยกันก็คือได้ไปด้วยกันแต่หนูก็ไม่รู้คือเหมือนจนถึงตอนเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่ามีจริงไหม
อืมพี่บีรู้ไหมว่าเขาที่บันไดเขามีอะไรอ่ะ
เคยถามเขาเปล่า สื่อให้หน่อยนะ
ตกใจเงาตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หนูรู้สึกว่าต้องเป็นเงาแน่ๆเลยเพราะว่ามันเป็นกระจกซ้อนกระจกอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะฟันธงว่าแบบเป็นหรือเปล่าแต่ว่าวันนั้นนะพี่บีมาบ้าน
เออ
อ่า
แล้วเราก็ถามพี่บีว่าแบบอะไรนะเหมือนทุกๆที่เนี่ยเจ้าเหมือนวันนั้นเราก็ถามเยอะแหละมันก็มีคำถามว่าแบบเจ้าที่เจ้าทางคืออะไรแล้วพี่บีก็พูดประมาณว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือนมันก็มีเหตุมีผลของมันมันดูไม่ได้น่ากลัวอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยถามว่าเออแล้วที่เนี่ยมีไหม
อืม อืม
พี่บีก็บอกก็ทุกที่ก็มีหมดเลย
อืม
แล้วเราก็แบบอ้าวแล้วอยู่ไหนอะเราแบบเป็นใครอะแล้วใครหรอแบบชื่ออะไรไหมเราแบบเหมือนบางทีเราเราสำหรับโอนะโอรู้สึกว่าถ้าเราขอบคุณใครเราอยากขอบคุณให้ถูกตัวอะไรเงี้ย
เออเออ อืม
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 ซึ่งซึ่งแบบมันจำเป็นไหมพี่บีหรือว่าทำแบบนี้ก็โอเคแล้ว
จริงๆแค่เนี้ยผมว่ากำลังกำลังงามละถ้าไปมากกว่านี้คือสมมุติเราไปรู้จริงๆว่าเป็นใครอ่ะมันยิ่งกลายเป็นว่าไปเพิ่มตัวตนให้กับเขาอ่ะ
อืม อ๋อเหมือนเพิ่มพลังให้เขา
อ๋อ
ใช่อยู่ดีก็แบบมีตัวตนขึ้นมาเขาก็มีอีโก้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็
งี้
อุ้ยมีอีโก้ด้วยเหรอ
อืม
อุ้ยเรามีอีโก้ผีมีอีโก้ได้ด้วยเหรอ
เหมือนส่งเสริมการมีตัวตนของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็อาจจะส่งผลอะไรกับทางด้านจิตใจของคนรับรู้ด้วยใช่ไหม่
ใช ใช่
อีกหลายๆเรื่องแล้ว energy ที่เธอบอกว่าอยู่ในบ้านเธออะนอกจากตัวเราเองอะคนในบ้านเรานะเราก็บ้านเราก็เป็นเหมือนทุกอย่างนะเป็นออฟฟิศด้วยมีอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า อืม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 
คนอื่นๆรับรู้บ้างไหม
ก็พี่แพ็คกลัวค่ะก็เลยไม่ค่อยได้เล่าแต่ว่าแค่อยากรู้ว่าแบบเหมือนบางทีเราเห็นหางตาอะไรเงี้ยมันใช่ไหมพี่เพราะว่าเพราะว่าอาจสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นเนี่ยเราก็จะ
เออ
อืม
ไม่สามารถระบุเพศได้ปะ
อืม
แต่อันเนี้ยคือเอ้ยแต่
แต่คือเหมือนจะได้เรียกว่า he หรือ she อย่างเงี้ย
เออเออแต่แต่เรา
เออ
อ่าอ่า
อะสามารถรู้ได้ว่าเขาเป็นหีอะ
แปลว่าเป็นผู้ชาย
เซนมันบอก
ซึ่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้นึกออกปะ
อืมอืมอืม
อืม
แต่ก็พี่บีก็บอกว่าไม่ดีแล้วที่ไม่รู้เนาะ
เรา รู้แค่นี้รู้เท่านี้ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว
เพราะว่าเขาก็คงไม่ได้มาทำร้ายอะไรเพราะว่าชีวิตคุณอูนก็ดีถูกไหม
อืม
หรือเปล่า
อ้าว <laughs> ก็เป็นปกติผมว่าคือถ้ามันดีอยู่แล้วเราอย่าไปหาอะไรที่บางทีเนี่ยมันกลายเป็นว่าเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์
อืม
อ๋อโอเค
มากกว่า
อ๋ออ่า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 
อืม
แต่พี่บีเราให้ฟังตอนนั้นที่บอกว่าอะไรนะแบบเหมือนเขาขับรถไปแล้วก็เหมือนคือคือเราอ่ะไม่ไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนใช่ป่ะแต่พี่บีเคยเล่าให้ฟังว่าแบบเหมือนเคยขับรถไปแล้วบางทีมีคนที่เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ย
อืม
เราก็เห็นไงเรา
หมายถึงใครเห็นคะ
นี่ไงเขาเห็น
อ๋อพี่บีเอาเขาเห็นเป็นปกติอยู่แล้วค่ะ
ไม่แต่อยากรู้ว่าแบบเวอร์ชั่นที่เขาเห็นแบบเห็นอะ
เขาเห็นแบบไหนใช่ไหม
เออเห็นยังไง
เออ
อ้าวไปเห็นด้วยกันไหมล่ะฮะ
อุ้ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าเน็ตค้างเขาบอกว่าเน็ตค้าง
เออเห็นเหมือนกันไหม
อ๋อเน็ตเน็ต
หรือว่าผู้ชายคนนั้นที่บ้านฉัน
เน็ต เน็ตเขาเน็ตเขาเขาอาจจะ
อ๋ออ๋อ
อ่า
ไม่จ่ายค่าเน็ตหรือเปล่า
โอเคโอเคโอเค
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดเล่าถึงว่าทุกที่มีอ่ะไอ้ที่เนี่ยก็เลยเคยคุยกับพี่บีเหมือนกันพี่บีบอกว่ามี
แล้วตรงนี้คือตรงไหนเขาอยู่ตรงไหนพี่บี
อืม อยู่ข้างๆ
หืม
เธอเธอจะลืมเล่าให้เธอฟังว่าที่นี่อย่าทักเลยจริง
เอออ่ะแต่ว่านี้ก็คือ
อุ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ของคุณอูนเหมือนกับว่ารู้สึกได้ว่ามันมีอะไร
เออ
อืมอืมอืม
อยู่ตรงบันไดที่บ้านของตัวเองแต่
เออ
ใช่
ก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นอะไรที่มันแบบ น่ากลัวเนาะ
ไม่ได้เละๆน่ะอ๋อ
เออเออเออ
อืมก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องเล่าที่มีพลังงานที่โชคดีแล้วกัน
แต่นั้นว่าหลายคนน่าจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็คงจะหาคำตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ก็คือรู้สึกได้ว่า
อืม
มันน่าจะมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มัน beyond เราขึ้นไป
ใช่แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวที่พี่บีบอกเนี่ยผมว่าเห็นด้วย
เออ
คือถ้าเรารับรู้แล้วแล้วแค่นี้มันกำลังดีอ่ะ
อืม
อย่าไปเพิ่มเติมหรืออย่าไปให้ค่า
อืม
กำลังน่ารัก
อืม
เออไม่งั้นถ้าเกิดมันส่งผลกลับมาเนี่ยคนที่รับ feedback ไม่ได้คือเรา
เออ
ไม่ใช่เขาถูกไหมพี่
ใช่ มันจะ
อืม
อืม
ทำให้เราใช้ชีวิตยากซะงั้น
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X